foxkyjp สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนคำช่วยที่แสดงสถานที่นะคะคำช่วยที่แสดงสถานที่ คือจริงๆแล้วคำช่วยพวกนี้นะคะเขาทำหน้าที่มากมายนะคะ แต่ในที่นี้นะคะคือเอาไว้แสดงสถานที่ ซึ่งมันก็จะมีข้อแตกต่างกันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำช่วย เอะ เด นิ โอ อ่า เดี๋ยวไปดูนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ย เอาไปไว้หน้า เอ่อ เอาไปไว้หลังสถานที่แล้วมันจะให้ความหมายยังไงนะคะ มาดูกันนะคะ เริ่มจากอันนี้เป็นข้อสรุปก่อนนะคะ ก็คือเริ่มจากคำช่วยเอะเนี่ย คำช่วยเอะมันจะแสดงการเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะคะ คำช่วยเอะเขาเอาไว้ชี้จุดหมายปลายทาง ว่าเราไปที่ไหนอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปลงลึกกันอีกทีหนึ่ง ส่วนคำช่วยเดะ ชี้สถานที่ สถานที่ที่อ่ะสมมุตินะคะว่า วงกลมเนี่ยเป็นสถานที่ที่เรากระทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเดะเนี่ยคือจุดเล็กๆที่ไปกระทำอะไรสักอย่างที่เกิดการกระทำในวงกลมใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ต่อไปคำช่วยนี้ คำช่วยนี้นี่คือไปปรากฏอยู่ที่ไหนนะคะ ไปปรากฏแล้วคือแบบเป็นแค่จุดเล็กๆแบบนี้เลย ส่วนคำช่วยโอ คำช่วยโอเอาไว้สถานที่ที่เราไปทำอะไรมันเนี่ย เดินทางแบบนี้นะคะ ไปขยิกขยือกันอยู่ในวงกลมนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง เริ่มจากคำช่วยเอะ คำช่วยเอะส่วนใหญ่มักจะอยู่ในกริยาไปมากลับ แล้วก็ย้อนกลับนะคะ อย่างเช่นไปอ่ะ กักโคเอะอิคิมัส ก็คือไปโรงเรียน ก็คือเราสตาร์ทจากบ้านแล้วก็ไปโรงเรียน แค่บอกว่าไปโรงเรียน ไม่ได้บอกว่าไปทำอะไรที่โรงเรียนนะคะ ชี้แค่ว่าจุดหมายที่เราไป ไปโรงเรียน ไปห้าง ไปอะไรอะ ไปสวนสาธารณะ อ่ะ ต่อไปนะคะ นิฮงเออิคิมัส ไปญี่ปุ่น อืม ไปญี่ปุ่นนะคะ ต่อไป ไคชาเอะคิมัส มาบริษัท อ่า มากับมาบ้าง เห็นไหมคะ เราก็ไม่ได้บอกว่าเรามาทำอะไร มาบริษัท มาบ้าน เออ มาโรงเรียน แบบเนี้ยนะคะ ก็คือจากสถานที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง อย่างเช่นต่อไปนะคะ อุจิเอะไคริมัส กลับบ้าน อ่ะ ไคริมัส แปลว่ากลับ กลับไปไหน กลับบ้าน กลับบ้านนะคะ อุจิเอะโมโดริมัส ก็คือเหมือนกันก็ย้อนกลับมาบ้าน สมมติว่าลืมของแล้วก็ย้อนกลับมา เออ กลับมาบ้านนะคะ เราก็ไม่ได้บอกว่าย้อนกลับมาเอาของที่บ้านหรือแบบกลับมากินข้าวที่บ้านมันเหมือนมี action เกิดขึ้นอีก แล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นคำช่วย へ คือคำช่วยที่แสดงสถานที่จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะคะ ไปจุดหมายปลายทางนะคะ ใช้คำช่วย へ อ่ะต่อไปคำช่วย で で อย่างที่บอกว่าเราไปกระทำอะไรสักอย่างหนึ่งในสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่ง เช่น 図書館で本を読みますนะคะ แปลว่าอ่านหนังสือที่ห้องสมุด ก็คือคำช่วย で วางหน้าห้องสมุด ห้องสมุดเปรียบเสมือนไอ้วงกลมสีฟ้าเนี่ย ส่วนเราเราไปทำ action ตรงนี้ เราไปอ่านหนังสือในห้องสมุดแบบนี้นะคะ ต่อไป レストランでご飯を食べますกินข้าวที่ร้านอาหารอ่ะก็เหมือนกัน สีฟ้าคือร้านอาหาร แล้วเราไปทำ action ในร้านอาหารเนี่ย คือเราไปกินข้าว อืม で เนี่ยมันจะเป็นสถานที่ที่เกิดการกระทำเกิดกรรมในการที่เราไปกระทำอะไรสักอย่างหนึ่งในนั้นนะคะ ต่อไป ไอ เอ็ม ซี 会社で働いています働いていますแปลว่ากำลังทำงานอยู่ในนี้นะคะ ก็เหมือนกับทำงานอยู่ที่บริษัท ไอ เอ็ม ซี ก็คือเนี่ยสีสีฟ้าคือบริษัท แล้วเราไปมี action ในนั้น เราทำงานในนั้นนะคะ อืม เรากำลังทำงานอยู่ในนั้น อืม เห็นไหมคะคำช่วย อ่ะ ย้อนกลับไปอีกนิดนึง เอ๊ะ จุดหมายปลายทาง ไปโรงเรียน มาโรงเรียน กลับบ้าน ย้อนกลับมาบ้าน ย้อนกลับมาบริษัท แบบเนี้ยใช้ へ นะคะ ส่วน で สถานที่ที่เกิดการกระทำ กินข้าวที่โรงอาหาร กินข้าวที่ร้านอาหารนะคะ อ่านหนังสือที่ห้องสมุด ทำงานที่ ไอ เอ็ม ซี บริษัท ไอ เอ็ม ซี แบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นคำช่วย に に เนี่ยจริงๆใช้ค่อนข้างเยอะ に อย่างที่บอกว่ามันไปปรากฏอยู่เป็นจุดเล็กๆแบบเนี้ย อืม เหมือนเอามันไปโยนไว้แล้วก็คงสภาพเป็นจุดตรงนั้น ใช้คำช่วยนี้ มันจะอยู่ใน มันจะอยู่ใน verb ที่แปลว่ามีอยู่ ตั้งอยู่ วางอยู่ เพราะว่ามีอยู่ก็คือมีขึ้นมาเป็นสภาพที่มันปรากฏขึ้นมานะคะ อย่างเช่น 猫はうちの中にいますแมวอยู่ที่บ้าน แมวมีอยู่ในบ้าน อ่ะ いますมีที่เป็นมีคนกับสัตว์นะคะ ใช้ いますมี มีอะไร มีแมว แมวเนี่ย มีอยู่ในบ้าน ก็คือแมวอยู่ในบ้านนั่นเองนะคะ ต่อไป ทนากะซังวะไคงิจิสึนิอิมัส สมมติมีคนถามทนากะซังเขาอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ ทนากะซังมีอยู่ในห้องประชุม ก็คืออยู่ที่ห้องประชุมนั่นเองนะคะ มีที่ห้องประชุม เหมือนเขาไปปรากฏอยู่ในห้องประชุมนะคะ ต่อไป 日本レストランは地下にありますอ่านี่ก็แปลว่ามีเหมือนกัน ありますนี่มันแปลได้ทั้งมีแล้วก็ตั้งอยู่นะคะ ในประโยคนี้เขาจะบอกว่าร้านอาหารญี่ปุ่น อยู่ชั้นใต้ดิน ก็คือตั้งอยู่ชั้นใต้ดิน หรือมีอยู่ชั้นใต้ดินนะคะ มันไปปรากฏอยู่ที่ชั้นใต้ดิน ใช้คำช่วยนี้ ต่อไป ต่อไปนะคะไอคอนสยามุไอคอนสยามุวะบังโคคุนิอาริมัสก็คือไอคอนสยามเนี่ย มีอยู่ที่กรุงเทพหรือตั้งอยู่ในกรุงเทพก็คือไอคอนสยามอยู่ในกรุงเทพนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ก็ใช้คำช่วยนี้ เพราะว่ามันไปปรากฏอยู่ที่กรุงเทพ มันไปมีอยู่ที่กรุงเทพนั่นเองนะคะ ต่อไป คาบังโอเทปุรุนิโอคิมัส โอคิมัสแปลว่าวางนะคะ วาง วางอะไร วาง คาบัง วางกระเป๋า วางที่ไหน วางที่โต๊ะ เออ ก็คือกระเป๋าอ่ะ มันวางอยู่บนโต๊ะอ่ะ มันวางอยู่ที่โต๊ะ ก็กระเป๋ามันไปปรากฏอยู่บนโต๊ะ ก็ใช้คำช่วยนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าคำช่วยนี้มันจะเป็นจุดเล็กๆแบบนี้ เป็นจุดจุดหนึ่ง เคลื่อนที่ไปอยู่ที่ที่หนึ่ง แล้วมันก็คงสภาพมีอยู่อย่างนั้น ปรากฏอยู่อย่างนั้น ใช้คำช่วยนี้นะคะ ต่อไปยังไม่จบ นี้ยังใช้ได้ต่อ นี้จะไปใช้กับกริยาที่แปลว่าอาศัยอยู่ ก็คือซึมิมัสนะคะ แปลว่าอาศัยอยู่ เช่น มิราซังวะโตเกียวนิซึนเดอิมัส คุณมิราอาศัยอยู่ที่โตเกียว บางคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ใช้เดล่ะ อาศัยอยู่ที่โตเกียวมันก็การใช้ชีวิตมันก็มี action นะ ต้องทำงานต้องทำงานต้องกินข้าวต้องทำอะไรหลายอย่างมากในชีวิตประจำวัน ซึ่งมันกว้างมาก เขาจะใช้คำช่วยนี้แทนนะคะ คือเราไปปรากฏอยู่ที่โตเกียว เราก็ทำอะไรหลายอย่างที่โตเกียวนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือกริยาซึนเดอิมัสเนี่ย กริยาซึมิมัสเนี่ยเขาใช้กับคำช่วยนี้นะคะ อาศัยอยู่ที่ไหนใช้คำช่วยนี้ บางคนอาจจะจำคำช่วยจากการใช้กริยาก็ได้นะคะ ต่อไป ทนากาซังวาไทยนิซึนเดอิมัส ก็คุณธนากาซังอยู่ที่ไทย ก็คืออาศัยอยู่ที่ไทยนั่นเองนะคะ เหมือนเขาให้คำช่วยนี้เนี่ยไปอยู่ที่ประเทศไทยอ่ะสมมติแบบนี้แล้วกันนะคะ นี่คือไทย แล้วเราไปปรากฏอยู่ในไทยหาย นี่คือไทย แล้วเรามาปรากฏอยู่ในไทย มีอยู่ในไทยแบบนี้นะคะ มันก็คือใช้คำช่วยนี้นะคะ ต่อไป ทานากะซังวะทองหล่อนี้ซึ่นเดอิมัส แบบนี้ก็ได้ เขาอาศัยอยู่ที่ทองหล่อ ในเขตทองหล่อ ก็ใช้นิกับซึ่นเดอิมัสนะคะ ซึมิมัสเนี่ยทำให้เป็นเตะฟอร์มนะคะ ก็คือซึ่นเดอิมัสนะคะ จะแปลว่าสภาพที่อาศัยอยู่นะคะ ต่อไป คำช่วยนี้เนี่ยไปใช้กับกริยาที่เขามักจะใช้กันอีกนะคะ อย่างเช่น ขึ้นรถ โนริมัส ขึ้นรถ ขึ้นรถบัส ขึ้นรถไฟ ขึ้นรถเมล์นะคะ ใช้คำช่วยนี้ เพราะเราปรากฏอยู่บนรถ เออ เราเข้าไปในรถแล้วเราก็ปรากฏอยู่ในนั้นนะคะ ใช้คำช่วยนี้เนาะ ต่อไปคำช่วยที่ใช้กับนี้อีกกับสถานที่นะคะ เช่น เขียน เขียนในสมุดก็ใช้คำช่วยนี้นะคะ เหมือนเราเขียนตัวอักษรของเราเนี่ยมันไปปรากฏอยู่บนสมุดนะคะ ก็จะใช้เป็นโนโตเดคาคิมัสแบบนี้นะคะ ทิ้ง ทิ้งอะไร อ่า ทิ้งที่ไหนใช้คำช่วยนี้นะคะ อย่างเช่นทิ้งขยะลงในถังอย่างเงี้ย ก็เอาถังขยะนะคะ ตามด้วยคำช่วยนี้ เพราะเราทิ้งแล้วมันไปปรากฏอยู่ในถังขยะ อ่ะ ต่อไป วาสเลมัส แปลว่าลืม ลืมไว้ที่ไหนก็ใช้คำช่วยนี้นะคะ เหมือนเราลืมกระเป๋าตังไว้บนโต๊ะ คือกระเป๋าตังมันก็ไปปรากฏอยู่บนโต๊ะ ก็อยู่อย่างนั้น มันไม่ได้เกิด action อะไร มันเป็นสภาพที่มีอยู่บนโต๊ะนะคะ ก็ใช้คำช่วยนี้ ต่อไป โทเมมัส จอด จอดรถ เราจอดรถแล้วรถเรามันก็จอดอยู่ณตรงนั้น อยู่ในสภาพที่ปรากฏอยู่ณตรงนั้น ก็ใช้คำช่วยนี้นะคะ ต่อไปสุดท้ายท้ายสุดคือคำช่วยโอะ เห็นไหมคะ คำช่วยโอะจะเป็นลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้ อยู่ใน อยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งแล้วก็เราเคลื่อนที่แบบนี้ มันจะส่วนใหญ่มันจะเป็นสถานที่ที่เราเคลื่อนที่ผ่านออกจากหรือข้ามนะคะ อย่างเช่น โคเองโอซัมโปชิมัส ซัมโปชิมัสเนี่ยแปลว่าเดินเล่น เวลาที่เราไปเดินเล่น อ่ะ บางคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ใช้คำช่วยเดะไม่ได้หรอ ก็เรามี action ไง เราเดินเล่นไงในสวนสาธารณะ ทำไมถึงใช้คำช่วยเดะไม่ได้ล่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เปรียบเทียบกันแบบนี้ ถ้าเป็นคำช่วยเดะ เวลาเราเดิน เราไปเราจะไปเกิด action แค่จุดใดจุดหนึ่ง แค่จุดใดจุดหนึ่ง ในสวนสาธารณะนะคะ อย่างเช่นไปนั่งกินข้าว เกิด action แค่จุดใดจุดหนึ่ง แต่ถ้าเราเดินเล่นอะอารมณ์เดินเล่นอะเราก็เดินไปรอบๆ เดินไปทั่ว เดินไปเดินมาแบบนี้นะคะ เคลื่อนที่แบบเนี้ย เราใช้คำช่วยโอนะคะ กับสถานที่ที่เราเคลื่อนที่แบบนี้ อ่ะ ต่อไป ฮาชิโอวัตาริมัส ฮาชิโอวัตาริมัส คือข้าม ข้าม ข้ามอะไร ข้ามสะพาน เห็นไหมคะ เราข้ามสะพาน เราก็เดินเคลื่อนที่ผ่าน ผ่านมัน ข้ามผ่านมันไปนะคะ มันก็จะเป็น สมมติเป็นสะพาน เราก็ข้ามมัน ข้ามผ่านมันไปแบบเนี้ย ก็ใช้คำช่วยโอกับสถานที่ที่เราเคลื่อนที่ผ่าน ต่อไป จิงโคโอ มาการิมัส เลี้ยว เลี้ยวตรงไฟแดง ตรงไฟแดง ไฟแดงมัน อ่ะ สมมตินี่คือไฟแดง แล้วเรามา เราขับรถมา บืด แล้วเราก็มาเลี้ยวขวา ผ่านมันไป บืด เลี้ยวซ้าย ผ่านมันไป เห็นไหมคะว่าสถานที่ที่มันเกิดการเคลื่อนที่ผ่านน่ะ เราจะใช้คำช่วยโอนะคะ ต่อไป จิโมโชโอเดมัส ออกจาก ออกจากที่ไหน ก็ใช้คำช่วยโอเหมือนกันนะคะ สถานที่ที่เราออกจาก ผลักออกจากเนี่ยนะคะ ใช้คำช่วยโอนะคะ ตาม verb ของเขา เดมัสจะใช้กับคำช่วยโอ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เดงฉาโอ โอริมัส ลงจากรถ ลงจากรถ เราใช้คำช่วยโอนะคะ คำช่วยโอ บางคนอาจจะไปสับสนกับขึ้นรถใช้นี้ ลงรถก็ต้องใช้นี้ด้วยสิ บางทีเราจำกับกริยาก็ได้ กริยาโอริมัสใช้กับโอ ลงจากรถใช้โอ ขึ้นรถใช้นี้นะคะ เพราะว่าเราลงจากรถน่ะ เราไม่ได้ลงแล้วเราไปหยุดนิ่ง นึกภาพออกไหม เออ เราขึ้นไปบนรถน่ะ ที่เราใช้นี้ เพราะว่าเราขึ้นไปแล้วเราก็ไปปรากฏอยู่บนรถเราก็นั่ง ใช่ไหมคะ เราอยู่นิ่งๆ เรานั่งบนรถ หรือเราอาจจะยืน อ่า อยู่บนรถเมล์ก็อาจจะยืนบนรถนะคะ แต่ลงจากรถ เราลงแล้วเราก็เดินไปไหนก็ไม่รู้ เราคงไม่ลงจากรถแล้วก็ไปนั่งอยู่ข้างถนนแบบนั้นไม่ใช่นะคะ ไปปรากฏอยู่บนถนนแล้วนั่งอยู่อย่างนั้น ไม่ใช่ เราลงจากรถแล้วก็เหมือนต้องเดินผ่าน ต้องเดินออกไปไปทำอะไรสักอย่างนะคะ ก็จะใช้โอโอริมัสนะคะ ก็จะประมาณนี้อ่ะทวนกันอีกครั้งนะคะ เอ๊ะ จุดหมายปลายทาง ไปมากลับไปที่ไหน แค่บอกว่าไปแค่มาแค่กลับเนี่ยใช้คำช่วยเอ๊ะ บอกแค่สถานที่ที่เราจะไปจุดหมายปลายทาง เท่านั้นเป็นการเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งสู่จุดหนึ่ง โดยไม่บอกว่าฉันไปทำอะไร ฉันไม่ได้ไปมี action อะไรที่นั่นนะคะ ต่อไป で สถานที่ที่เกิด action เนาะกินที่ไหนทำอะไรที่ไหนใช้คำช่วย で ส่วน に สถานที่ที่เราไปปรากฏอยู่ หรือมีอะไรมันปรากฏอยู่แล้ววางอยู่อย่างนั้น มีอยู่อย่างนั้นนะคะ ใช้คำช่วย に กับสถานที่นั้นๆ ส่วน を เป็นสถานที่ที่เราเคลื่อนที่ผ่าน ออกจากลงจากเคลื่อนที่ผ่านมันไปนะคะ แบบนี้ก็ใช้โอนะคะโอเค ใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ใครชื่นชอบอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ